เรามักจะได้ยินข่าวความรักของคนดังอยู่บ่อยๆนะครับ แต่ว่าเอ่อเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยคือมันมีอะไรที่น่าสนใจกว่านั้น เป็นเรื่องของคู่รักที่อายุห่างกันถึง ยี่สิบสี่ ปี คุณโก๊ะตี๋อารามบอยกับแฟนสาวรุ่นน้อง น้องใบมิ้นที่แบบเปิดตัวได้ไม่นานก็มีข่าวว่าเลิกกันแล้ว แต่ประเด็นมันไม่อยู่ที่ว่าใครเลิกกับใครนะ แต่อยู่ที่ว่าการเลิกราครั้งนี้มันไม่ตรงกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันจากข้อมูลที่เรามี ซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามันคือมุมมองจากฝั่งของน้องใบมิ้นเป็นหลักเลยนะครับ เพื่อทำความเข้าใจการตัดสินใจที่ดูเหมือนจะเด็ดขาด แต่ก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดของเธอครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้มองเผินๆ ก็เหมือนข่าวบันเทิงทั่วไปเลยนะ แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปเนี่ย มันคือกรณีศึกษาเรื่องความสัมพันธ์ที่แบบคลาสสิกมากๆ ที่ใครๆ ก็เจอได้ มันสะท้อนปัญหาเรื่องขอบเขตส่วนตัว ความคาดหวังที่ไม่ตรงกัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือความจริงที่ว่า คนเราสามารถเลิกกันได้ ทั้งๆที่ยังรักกันอยู่ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ซับซ้อนแล้วก็เจ็บปวดมากค่ะ
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มที่จุดแตกหักกันเลยดีกว่า จากที่น้องใบมิ้นพูดในไลฟ์อะนะเธอบอกว่าสาเหตุหลักคือ เขาอาจติดหนูเกินไป จนหนูไม่มีความเป็นส่วนตัว คือคำพูดนี้คำเดียวมันเปิดประเด็นได้เยอะมากเลยนะ เพราะสิ่งที่คุณหนึ่งเรียกว่าความใส่ใจกำลังกลายเป็นความอึดอัดของอีกคน
อืม นี่คือแก่นของปัญหาเลยค่ะ ในทางจิตวิทยาความสัมพันธ์เนี่ย เราอาจจะเรียกมันว่ารูปแบบความผูกพัน หรือ attachment style ที่ไม่เข้ากัน แต่ถ้าจะให้เห็นภาพง่าย ๆ เลยนะคะ มันเหมือนเรื่องอุณหภูมิ คนหนึ่งเป็นคนขี้หนาวที่ต้องการผ้าห่มหนาๆตลอดเวลา ถึงจะรู้สึกอุ่นใจ ปลอดภัย แต่อีกคนเป็นคนขี้ร้อนที่รู้สึกอึดอัด หายใจไม่ออกถ้ามีอะไรมาคลุมตัวตลอดเวลา
โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยครับ คือไม่มีใครผิดใครถูก แค่อุณหภูมิสบายของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
ถูกต้องค่ะ แล้วพออุณหภูมิมันไม่ตรงกัน คนที่ขี้หนาวก็จะพยายามเอาผ้าห่มไปให้ตลอด เพราะคิดว่านี่คือการแสดงความรักความห่วงใยที่ดีที่สุด ในขณะที่คนขี้ร้อนก็พยายามจะปัดผ้าห่มออก เพราะรู้สึกว่ามันร้อนเกินไปกำลังจะขาดอากาศหายใจ สิ่งที่น่าสนใจในคำพูดของเธอคือการใช้คำว่า เขาอาจติดหนูเกินไป มันไม่ใช่การกล่าวโทษ แต่เป็นการพยายามอธิบายสภาวะที่ไม่สมดุลนี้ ว่าสิ่งที่เขาให้มา มันมันมากเกินกว่าที่เธอจะรับไว้
แต่ในอีกมุมหนึ่งคำว่าติดแฟนนี่มันก็มันก็คือการแสดงความรักที่ลึกซึ้งมากๆได้เหมือนกันนะครับสำหรับบางคนการที่แฟนอยากอยู่ด้วยตลอดเวลาคือที่สุดของความสัมพันธ์เลย
แน่นอนค่ะ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ซับซ้อน แน่นอนว่านี่คือสิ่งที่เราได้ยินจากมุมของเธอ ซึ่งสำหรับเขาความต้องการใกล้ชิด อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการรุกลามเลยแม้แต่น้อย มันอาจจะเป็นวิธีการแสดงความรักตามปกติของเขา แต่พอพอไปเจอกับคนที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวเพื่อหายใจ เพื่อเป็นตัวเอง มันก็เลยเกิดการปะทะกันของความต้องการที่มองไม่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
แล้วสุดท้ายความรักที่เคยโอบอุ้ม
ใช่ค่ะ มันก็ค่อยๆ กลายเป็นสิ่งที่รัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ
และพอความรู้สึกอึดอัดมันไปถึงขีดสุด มันก็เลยนำไปสู่ความพยายามที่จะจบความสัมพันธ์ แต่ปัญหามันไม่ได้จบแค่นั้นด้วยสิครับ มันบานปลายไปอีกเมื่อฝ่ายที่รู้สึกแบบนั้น พยายามจะเดินออกมา แต่กลับพบว่าตัวเองกำลังคุยอยู่กับกำแพง
ใช่ค่ะ จุดนี้คือจุดที่เรื่องราวมันพีคขึ้นไปอีกขั้นเลย คือฝ่ายหญิงประกาศชัดเจนมากว่า หนูเลิก หนูไม่เอาแล้ว แต่ฝ่ายชายกลับไม่ยอมเลิก แล้วก็ยังขอโอกาสอยู่ มันเกิดเป็นสภาวะที่เรียกว่าสุญญากาศทางความสัมพันธ์ คือในทางปฏิบัติมันจบแล้ว แต่ในทางความรู้สึกมันยังค้างคาอยู่
แล้วการที่เธอตัดสินใจบล็อกทุกอย่างล่ะครับ การกระทำนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างในยุคดิจิทัลแบบนี้
การบล็อกคือการสร้างกำแพงที่จับต้องได้ในโลกออนไลน์ค่ะ มันคือการส่งสารที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่า ฉันได้ขีดเส้นของฉันแล้ว และการสื่อสารด้วยคำพูดมันไม่ได้ผลอีกต่อไป มันคือการกระทำสุดท้ายเพื่อยืนยันขอบเขตของตัวเอง เมื่ออีกฝ่ายดูเหมือนจะไม่ยอมรับเส้นเขตแดนที่เราพยายามขีดด้วยคำพูดนะคะ
อืม แต่การบล็อกนี่มันก็เหมือนการปิดประตูใส่หน้าเลยนะครับ ในมุมของคนที่ถูกทิ้ง มันอาจจะยิ่งสร้างคำถามและความไม่เข้าใจมากกว่าเดิมหรือเปล่าครับ คือแทนที่จะเป็นการสื่อสารที่ชัดเจน มันอาจจะกลายเป็นความรุนแรงทางอารมณ์รูปแบบหนึ่งได้ไหม
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และใช่เลย ในมุมของคนถูกบล็อก มันเจ็บปวดและโหดร้ายมาก แต่เราต้องมองจากฝั่งของคนที่ตัดสินใจทำด้วยค่ะ การกระทำแบบนี้มันมักจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย เป็นทางเลือกสุดท้ายของคนที่รู้สึกว่าตัวเองถูกต้อนจนมุม และไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เธออาจจะรู้สึกว่าได้พยายามสื่อสารไปแล้ว แต่ไม่ได้รับการตอบสนอง การบล็อกจึงไม่ใช่การกระทำแรก แต่เป็นการกระทำสุดท้ายเพื่อปกป้องพื้นที่และความรู้สึกของตัวเองให้รอด มันคือการบอกว่าฉันต้องไปต่อแล้ว และฉันทำไม่ได้ค่ะเธอยังอยู่ในพื้นที่ของฉัน
ประโยคที่เธอพูดว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคน เขายังไม่ตกลง แต่หนูไม่เอาแล้ว โห ประโยคนี้มันสรุปสถานการณ์ทางตันนี้ได้ดีที่สุดเลยนะ คือมันสะท้อนว่าความสัมพันธ์เนี่ยตอนเริ่มต้องใช้คนสองคน แต่ตอนจบแค่คนเดียวก็พอแล้ว
ใช่ค่ะ ประโยคนี้สะท้อนความจริงที่เจ็บปวดของการเลิกราที่ไม่สมยอมได้ดีมาก ในทางทฤษฎีความสัมพันธ์ต้องใช้คนสองคนเห็นพ้องต้องกัน แต่ในทางปฏิบัติ แค่คนเดียวที่ตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะไป มันก็จบแล้ว การที่อีกฝ่ายไม่ยอมรับไม่ได้เปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่าความสัมพันธ์มันได้สิ้นสุดลงแล้ว จากมุมมองของคนที่เดินออกมา สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันทำให้กระบวนการเยียวยาหัวใจมันยากขึ้นสำหรับทั้งสองฝ่าย ฝ่ายที่ไปก็รู้สึกผิดและกดดัน ฝ่ายที่ถูกทิ้งก็ยังมีความหวังแล้วก็ move on ไม่ได้สักที
แล้วสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดสำหรับผมนะ คือแม้กระทั่งตอนที่เธอสร้างกำแพงขึ้นมาแล้วเนี่ย เธอก็ยังยอมรับออกมาตรงๆเลยว่า หนูเสียใจเพราะหนูรักเขานะ ไม่ใช่ไม่รัก ตอนนี้ก็รักอยู่ แล้วยังบอกอีกว่าตั้งแต่อยู่กับเขาก็มีความสุขดี คือมันทำงานยังไงกันแน่ครับ ความรู้สึกแบบนี้ รักแต่ต้องไป มีความสุข แต่ก็อยู่ต่อไม่ได้
คือคนเราสามารถตัดสินใจจบความสัมพันธ์ได้ทั้งๆที่ความรักยังเต็มเปี่ยมอยู่ในใจ แต่เป็นเพราะตระหนักว่ารูปแบบของความสัมพันธ์นี้มันเป็นพิษกับตัวตนของเรา มันทำให้เราเติบโตต่อไปไม่ได้
เหมือนกับว่า ความรักอย่างเดียวมันไม่พอที่จะประคองความสัมพันธ์ให้รอดได้อีกต่อไปแล้ว
ไม่พอเลยค่ะ ความรักเป็นเชื้อเพลิง แต่ถ้าโครงสร้างของรถมันพัง เชื้อเพลิงดีแค่ไหนรถก็วิ่งต่อไปไม่ได้ คำพูดของเธอที่ว่า ครั้งก่อนก็ขอโอกาส ครั้งนี้ก็ขอโอกาส คิดว่าไม่น่ารอด เดี๋ยวก็มีรอบหน้าอีก ประโยคนี้สำคัญมาก มันคือสิ่งที่เรียกว่าการมองเห็นรูปแบบหรือ pattern recognition เธอเห็นแล้วว่านี่คือวงจรที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอเคยให้โอกาสเคยกลับไป
แล้วก็วนมาเจอปัญหาเดิม
ใช่ค่ะ วนมาที่เดิมเป๊ะๆ
เธอเห็นหนังเรื่องนี้ฉายซ้ำมาแล้ว แล้วเธอก็รู้ตอนจบของมัน
เธอไม่มีความเป็นส่วนตัวและอึดอัดอีก การตัดสินใจครั้งนี้จึงไม่ใช่การตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบ แต่เป็นการตัดสินใจที่มาจากเหตุผลและบาดแผลในอดีตล้วนๆ สุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันคือสงครามกลางเมืองในใจคนคนหนึ่งค่ะ ที่กองทัพของเหตุผลต้องรบกับกองทัพของความรู้สึก แม้จะรู้ว่าการรบครั้งนี้จะทำให้เจ็บปวดและสูญเสีย แต่ก็เป็นสงครามที่ต้องสู้เพื่อปกป้องอนาคตของตัวเองให้รอด
แล้วในสถานการณ์แบบนี้ อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายจริง ๆ ครับ อะไรคือจุดที่ทำให้กองทัพเหตุผลตัดสินใจว่าต้องลงมือปฏิวัติแล้ว แม้ว่าความรู้สึกจะยังแข็งแกร่งอยู่ก็ตาม
ฟางเส้นสุดท้ายมันจะเป็นเหตุการณ์เล็กๆ น้อยๆ ที่มาตอกย้ำรูปแบบเดิมๆ ที่เราเคยเจอค่ะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเลย แต่มันเป็นเหมือนหยดน้ำหยดสุดท้ายที่ทำให้แก้วล้น เป็นการยืนยันกับตัวเองว่า เห็นไหม มันเกิดขึ้นอีกแล้ว แล้วมันจะเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง ณ จุดนั้นเองที่เหตุผลจะเข้ามาควบคุมสถานการณ์ แล้วก็บอกว่าพอแล้ว ความเจ็บปวดจากการเดินจากไปในวันนี้ มันน้อยกว่าความเจ็บปวดจากการทนอยู่ในวงจรนี้ไปตลอดชีวิต
และสงครามกลางเมืองในใจที่ว่านี้มันดันเกิดขึ้นบนเวทีสาธารณะด้วยสิ ซึ่งมันยิ่งเพิ่มความซับซ้อนและความกดดันเข้าไปอีกมหาศาลเลย เธอพูดเหมือนรู้ตัวดีว่าสังคมจะมองเธอยังไง ด้วยประโยคที่ว่า หนูไม่คิดเกาะใครอยู่แล้ว หนูเอาเรื่องเรียนเป็นหลัก มันเหมือนการชิงประกาศจุดยืนก่อนเลย
เป็นการป้องกันตัวที่ฉลาดและจำเป็นมากค่ะ โดยเฉพาะในความสัมพันธ์ที่มีช่องว่างระหว่างวัยมากขนาดนี้ แล้วฝ่ายชายก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและมีฐานะดีกว่า สังคมมักจะมีบทละครสำเร็จรูปสำหรับเรื่องแบบนี้อยู่แล้วคำวิจารณ์ในทำนองว่าคบเพื่อผลประโยชน์ หรือเกาะกระแสเป็นสิ่งที่เธอคาดเดาได้ว่าจะต้องเจอ การที่เธอรีบพูดประเด็นนี้ขึ้นมาก่อน แสดงให้เห็นว่าเธอตระหนักถึงภาพลักษณ์ของตัวเองในสายตาสาธารณชน และต้องการจะยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ
แล้วการที่เธอพูดกับคนดูในไลฟ์ว่า พี่ๆที่ดูไลฟ์น่าจะเข้าใจล่ะครับ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ในการสื่อสารแบบนี้
นั่นคือการสร้างพันธมิตรค่ะ ในสถานการณ์ที่เธอรู้ว่าตัวเองอาจจะเป็นรองในแง่ของชื่อเสียงและอำนาจในสังคม เธอจึงพยายามดึงคนดูซึ่งเป็นคนธรรมดาเหมือนกัน เข้ามาอยู่ข้างเธอ มันเป็นการสื่อสารที่เปลี่ยนสถานะจากจำเลยของสังคม มาเป็นเพื่อนที่กำลังขอความเห็นใจ เป็นการพูดว่าเราต่างก็เป็นคนธรรมดาที่เจอเรื่องเจ็บปวดเหมือนกัน ช่วยเข้าใจหนูหน่อยนะคะ ซึ่งมันทำให้คนดูรู้สึกเข้าถึงและมีแนวโน้มที่จะเห็นใจเธอมากขึ้น
กลายเป็นการบริหารจัดการวิกฤตซ้อนวิกฤตไปเลยนะครับ คือข้างในก็ต้องรบกับความรู้สึกของตัวเอง ข้างนอกก็ต้องรับมือกับสายตาของสังคมที่พร้อมจะตัดสิน มันเป็นภาระที่หนักหนามากสำหรับคนคนหนึ่ง
หนักมากค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่การเลิกราของคนสองคนอีกต่อไป แต่การเลิกราที่มีคนดูเป็นล้านคน แล้วแต่ละคนก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้ การสื่อสารของเธอทั้งหมด จึงเป็นการพยายามอย่างยิ่งที่จะควบคุมเรื่องราวให้อยู่ในมุมของเธอให้ได้มากที่สุด ในสมรภูมิที่เธอไม่ได้เป็นคนเริ่มด้วยซ้ำ
ครับ พอเราคุยกันมาทั้งหมดนี้ จากเรื่องราวการเลิกราของคนคู่หนึ่ง มันพาเราไปสำรวจอะไรที่ลึกกว่านั้นเยอะเลยนะ ทั้งความต้องการที่ไม่ตรงกัน การขีดเส้นแบ่งที่เจ็บปวด และสงครามภายในใจ ที่ต้องเลือกระหว่างความรักกับอนาคตของตัวเอง
ถ้าให้สรุปหัวใจของเรื่องนี้เลยก็คือ การกระทำทั้งหมดของเธอ ไม่ว่าจะเป็นการบอกเลิก การบล็อก หรือการออกมาพูดกับสาธารณะ มันคือความพยายามที่จะทำให้การตัดสินใจที่มาจากเหตุผลนั้น กลายเป็นความจริงขึ้นมาให้ได้ แม้ว่ามันจะสวนทางกับความรู้สึกของตัวเองอย่างรุนแรงก็ตาม มันคือการยืนยันกับตัวเอง และกับโลกว่าถึงจะยังรัก แต่ฉันเลือกที่จะไปต่อ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญและเจ็บปวดที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตคนเราเลยค่ะ
ตลอดการพูดคุยของเราวันนี้ เราพยายามเข้าไปอยู่ในมุมของเธอ เพื่อทำความเข้าใจเหตุผลที่ทำให้เธอต้องสร้างกำแพงและเดินจากไป
ซึ่งก็เป็นมุมเดียวที่เรามีข้อมูลชัดเจนที่สุดในตอนนี้
ใช่เลยครับ และนั่นก็ทิ้งคำถามใหญ่สุดท้ายไว้ให้เราขบคิดกันต่อ ในมุมของอีกฝ่ายหนึ่ง คนที่กำลังมอบความรักและความห่วงใยให้อย่างเต็มที่ เส้นแบ่งบางๆ ที่มองไม่เห็นระหว่างความรักที่ลึกซึ้ง กับการล้ำเส้นพื้นที่ส่วนตัวนั้น มันอยู่ตรงไหนกันแน่ และณจุดใดที่ผ้าห่มที่เราตั้งใจเอาไปให้เพราะหวังดี กลายเป็นสิ่งที่รัดแน่นจนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกหายใจไม่ออก